TOYOTA Commuter ตัวใหม่ นะครับติดตั้งไปแล้วเข้ามาใช้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำกับเรา ที่สำนักงาน ใหญ่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ลูกค้ารถตู้ นะครับแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมนะครับพร้อมกับมีผู้ที่สนใจที่เป็นรถตู้คันอื่นๆอีกนะครับที่พร้อม กำลังเข้ามาขอข้อมูลนะครับ เดี๋ยวเรา สัมภาษณ์กับเจ้าของรถนะครับว่า ก่อนติดตั้งเป็นยังไงและหลังติดตั้งเป็นยังไงบ้างนะครับผม
ต้องเขากาฬสินธุ์กันครับ โอ้ต้องไปเที่ยวย้างตลาดนะครับเนาะ มาเจ็ดเนาะครับครับขอบคุณหลายครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม ไม่ทราบพี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อนายธีรกรภูนางดาวนะครับ ทำงานอยู่ธกสสาขาหนองศรีครับ
อ๋อครับ
ใช้รถตู้มาได้ประมาณสามปีแล้ว
อ๋อครับทำธุรกิจส่วนตัวนะคือขับรถตู้
ครับ แล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวเพิ่มเติม
ครับ ครับแล้วก็ทำอยู่ที่ธกสด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
ครับผมอ่าของคุณพี่ใช้รถตู้รุ่นไหนครับ
ตอนนี้ผมใช้รถตู้ ดี โฟร์ ดี ไฮเอท นะครับ หลังคาสูง
ครับตัวใหม่ล่าสุดนะฮะ
ตัวใหม่ล่าสุดเครื่อง สองพันห้าร้อย ครับ
เครื่อง สองพันห้าร้อยซีซี ครับผม
ครับผม
อ่า ตอนนี้ที่พี่ตัดสินใจใช้เครื่อง Water Gas Hydrogen นะครับ
ครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างครับพี่เรื่องของอ่าความ
ครับ
สะดวกสบายนะครับเรื่องของกำลังเรื่องของคุณภาพของเราเป็นยังไงบ้างอยากให้พี่ช่วยเล่าประสบการณ์นิดนึงครับ
ครับ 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 ก่อนใช้นะครับ ก่อนใช้ผมก็ใช้ระบบธรรมดาของที่มากับรถเป็นเครื่อง ดี โฟร์ ดี ธรรมดานะครับและ
ครับไม่ได้ดัดแปลง
ไม่ได้ดัดแปลงอะไร
ครับ
พอได้ยินข่าวและสนใจมาใช้เครื่อง เครื่องใช้น้ำรุ่นนี้นะครับ
ครับ
ประสบความสำเร็จเพราะว่าระบบเครื่องก็ดีขึ้นมีแรงขับ
ครับอัตราเร่ง
ดีขึ้นอัตราเร่งเร่งเร่งของเครื่องดีขึ้นนะครับ
อ๋อครับ
และแต่ก่อนใช้นี่ผมวิ่งได้ที่ ประมาณวิ่งที่ร้อยถึงร้อยยี่สิบกิโลต่อลิตรนี่ใช้น้ำมันประมาณสิบสอง
อ่าสิบสองสิบสองกิโลต่อลิตรนะครับ
สิบสอง กิโลได้ต่อลิตรแต่พอใช้
อ่าความเร็วเท่าไหร่ครับพี่
ความเร็วอยู่ประมาณร้อยถึงร้อยยี่สิบ
ร้อยถึงร้อยยี่สิบนะฮะอ่าก็ถือว่าใช้ปกตินะครับ
ใช้ปกติหลังจากติดเครื่องไปแล้วนะครับผมสามารถใช้เครื่องยนต์ได้ดีขึ้นคือใช้น้ำมัน หนึ่งกิโลสามารถวิ่งได้ตั้งสิบสี่กิโลนะครับ
หนึ่งหนึ่งลิตรนะครับวิ่งได้สิบสี่กิโล
หนึ่งลิตร วิ่งได้สิบสี่กิโล
อ่าจากเดิมสิบสองกิโลต่อลิตรนะครับปัจจุบันนี้ใช้อยู่ที่สิบสี่กิโลต่อลิตร
ครับ ครับผม
อ๋อครับผม
ขณะที่ใช้เครื่องอยู่
ครับ
และจุดดีนะครับจุดดีที่ผมประสบความสำเร็จแล้วก็ชอบมากที่สุดคือ ก่อนใช้นี่รถผมจะมีควันดำมาก
ครับ
การเผาไหม้ไม่ค่อยดีนะครับ
ครับ
เนื่องจากเป็นจากตัวเดิมการเผาไหม้ไม่ค่อยดีนะพอใช้ระบบเครื่องกรองน้ำ
ครับ ควันดำจะเยอะ
ความดำหายไปเลยครับแทบจะไม่เห็นเลย
ครับเมื่อ เมื่อใช้เครื่องวอเตอร์ก๊าซไฮโดรเจนนะครับ
ครับ ครับผม ควันดำจะแทบจะไม่มีเลย
ครับ ขึ้นเขาเป็นไงบ้างครับพี่
การขึ้นเขาก็อัตราเร่งดีนะครับแซงสามารถแซงแล้วขึ้นเขาเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างสบายนะครับ
ครับ
แต่ก่อนนี้ใช้ต้องต้องใช้เกียร์ต่ำตอนนี้เรื่องเกียร์เราเราไม่ต้องกังวลว่าต้อง
ครับไม่ไม่ต้องทดเกียร์เลยใช่ไหมเวลาขึ้นเขา
ลง ทดเกียร์ครับ สามารถเกียร์สามเกียร์สี่บางครั้งก็เกียร์ห้าได้อย่างสบายเพราะอัตราเร่งการเผาไหม้ดีนะครับ
อ๋อครับ ครับ ครับ บรรทุกผู้โดยสารเต็มคันรถเลยใช่ไหมฮะ
ครับบรรทุกผู้โดยสารได้สิบสี่ สิบห้าคนวิ่งได้ปกติดีครับ
ครับ ครับเพื่อนเพื่อนรถตู้อ่าที่เห็นเราใช้แล้วเขาพูดถึงเราบ้างยังไงถึงยังไงบ้างฮะ
ครับ ครับ เพื่อนๆเขาก็มาสอบถามนะครับว่าเราใช้งานเป็นไงว่าเราติดสติ๊กเกอร์แล้วก็อธิบายเขาไป
ครับ อ่าครับพี่ติดสติ๊กเกอร์ใช้
เพื่อนๆหลายคนก็สนใจ
รถใช้น้ำด้านหลังครับ
ครับผม
ครับ
เพราะว่า เขาดูการใช้ของเราต่างกับที่รถของเขาที่ใช้อยู่
ครับ ครับ
อย่างควันดำวิ่งตามก้นกันเนี่ยควันดำของเขาจะออกมาเยอะแยะไปหมดของผมแทบจะมองไม่เห็นเลยแทบจะไม่มีเลย
ครับผม ครับ
และอัตราเร่งอย่างผมขึ้นทางโค้งทางอะไรก็สามารถแซงได้ดีกว่าของเขาครับ
ครับผม
เพื่อนๆหลายคนก็สนใจนะครับสนใจ
ครับ
ในตัวนี้ระบบของเขาก็ดีครับใช้น้ำ
โอเคครับ
ในการเลี้ยงดีมากครับ
อ่า ปัจจุบันพี่ใช้มากี่กิโลแล้วฮะตั้งแต่หลังจากการติดตั้งครั้งแรก
ครับหลังจากการติดตั้งครั้งแรกมาผมใช้อยู่ตอนนี้ประมาณ
ครับ
เก้าพัน กิโล
เก้าพัน กว่ากิโลนะครับ
ครับ
ก็ไม่มีผลเสียต่อเครื่องยนต์
ไม่มีผลเสียครับ
ครับผมก็มีแต่เรื่องดี
เข้าศูนย์ตรวจเช็คใช่ครับเป็นเรื่องดี
ก็มีเงินในกระเป๋ามากขึ้น
ใช่ครับลดประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้หลายตัวครับ
นะครับ โอเคครับผมก็ยังไงขอขอบคุณคุณพี่มากนะครับผมที่ให้เกียรติและไว้วางใจเครื่องวอเตอร์การ์ดของห้างศูนย์จำกัดวอเตอร์การ์ดไฮโดรเจนและห้างศูนย์จำกัด
ครับผม
ที เอ็น อาร์ วอเตอร์การ์ดของเรา
ครับ
นะครับผมขอบคุณมากครับพี่ครับผมสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับดีจริงครับ
ครับผมขอบคุณครับ ครับนี่ก็เป็นทางเจ้าของรถนะครับที่ ให้การสัมภาษณ์และให้ความไว้วางใจกับเครื่อง Water Gas Hydrogen ของเรานะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามนะครับและหนึ่งโจทย์ที่เราตอบโจทย์ให้กับลูกค้าได้ดีนะครับ และ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะ มีรูปภาพนะฮะบรรยากาศในการติดตั้งวันนี้นะครับทางเจ้าของรถเขาได้เอารถเข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำ กลั่นแล้วก็น้ำยาเคมีนะครับครบรอบตามระยะทางที่เรากำหนดไว้ประมาณ หนึ่งหมื่น กิโลนะเราเปลี่ยนถ่ายน้ำและก็น้ำยาหนึ่งครั้งนะครับผมวันนี้ทางพี่เจ้าของรถก็ได้เข้ามาเปลี่ยนถ่ายแล้วก็บริการให้นะครับ
ก็เปิดมัน
หนึ่งครับเดี๋ยวจะบอกครับว่า
อืม แล้วก็
ตัดออกปาก อีกปั๊บเหนียว มันเหนียว
อืมพยายามพยายาม แก้วอยู่ไหนวะ อืม อืมแก้ว อืม ติดเครื่องแล้วนี่ เดี๋ยวดิเช็คแอมป์จะไหล เช็คแอมป์เช็คแอมป์ที่ก็ไปเลย ปิดสวิตช์ อืมยัง
ตรงนี้แท้งน้ำ ข้างล่างนี่คือที่ใส่ไดเซล ตรงนี้แก้ว backfire และนี่คือกรองไอน้ำ แล้วก็ไปต่อเข้าที่ท่อดูดอากาศข้างใน สำหรับรถโตโยต้า รถตู้โตโยต้าตัวใหม่
ยังสบายยัง
โอเค
เยี่ยมครับ
เยี่ยมครับ
เหยียบแห้ง
ดูเราจะทดสอบนะครับเมื่อติดตั้งเรียบร้อยนะเปลี่ยนถ่ายน้ำเรียบร้อยจะสังเกตจะเร่งนะฮะจะไม่มีควันนะครับอาจจะมีออกมาบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าก็จะค่อยๆหายไปนะครับนี่เร่งเครื่องนะฮะ เร่งเครื่องแล้วเรียบร้อยนะครับ มีออกมาบ้างเล็กน้อยนะฮะ ตอนนี้เหยียบคันเร่งนะครับ เร่งเครื่องรอบขึ้นประมาณ สามพัน กว่า ไม่มีควันนะฮะออกมาน้อยมากนะซึ่งเปรียบเทียบจากรุ่นเดียวกันนะครับ